หาความรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอนเป็นระบบ และสามารถเอาความรู้ที่ได้ไปแก้ปัญหาหรือตัดสินใจได้ Unplugged Coding นะครับเป็นวิชาที่มีประโยชน์มากๆ ถ้าเราจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่โรงเรียนครับ อย่างแรกก็คือวิชานี้นะครับไม่ได้ติดอยู่ที่เนื้อหาสาระของวิชาใดๆเลย แต่เพียงแต่ว่าอยากจะเน้นเนี่ยให้เด็กๆ หาความรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอนเป็นระบบ และสามารถเอาความรู้ที่ได้ไปแก้ปัญหาหรือตัดสินใจได้ จริงๆ แล้วสื่อของ Unplugged Coding มีหลากหลาย เริ่มตั้งแต่พื้นของโรงเรียนเนี่ยเราสามารถตีเป็นเส้นตารางต่างๆ ได้ หรือแม้กระทั่งการทำเกมกระดานบางอย่างคล้ายๆกับบันไดงูเนี่ยให้เด็กๆ ร่วมกันทำก็ได้ครับ ที่พื้นเนี่ยบริเวณลานจอดรถของโรงเรียน เด็กๆ ก็สามารถเรียนรู้ได้ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับแม้กระทั่งป้ายนิเทศ หรือว่าบริเวณทางเดินโถงบันได ก็สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ ได้ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบ
คือโรงเรียนบ้านน้ำมั่งนี้เป็นโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะคะ เป็นโรงเรียนห่างไกล เราก็มีข้อจำกัดเรื่องคอมพิวเตอร์ แล้วเรามองว่า Unplug นี่มันเล่นได้ทุกที่ ทุกห้องเรียน ทั้งในห้องเรียนและก็นอกห้องเรียน เพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะ ด้วยภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี้ยเราสามารถลงได้ตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ จนถึงทุกระดับชั้น เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งโรงเรียนเรานี้เป็นโรงเรียน ในพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ ซึ่งเราเหมาะกับการที่จะให้เด็กได้คิดว่าการแก้ปัญหาของการเรียนในห้องเรียน การแก้ปัญหาในฟาร์มโรงเรียน การแก้ปัญหาในฐานการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เอามาใช้เรียนแล้วก็เล่นด้วยเนี่ยมันเหมาะกับของเรานะคะ เพราะว่า Unplug นี้เหมาะกับเด็กๆของในถิ่นทุรกันดารค่ะ
ชุมชนจะเป็นวิทยากรแกนนำอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นฐานการเรียนรู้ฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์นะคะ ตรงนี้ฐานการเรียนรู้กล้วย coding กล้วยของเรานะคะ ก็จะเป็นฟาร์มพืชนะคะ ชุมชนก็จะมีส่วนร่วมก็คือนำความรู้นะคะ ที่เขามีเกี่ยวกับการปลูกกล้วยนะคะ มาขยายผลให้น้องๆนักเรียนนะคะ แล้วก็การแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกล้วยฉาบนะคะ การทำกล้วยเชื่อมนะคะ ขนมต้มอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยกันเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกหลานนะคะ เพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงค่ะ กิจกรรม coding เรื่องกล้วยๆนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะเป็นการเรียงลำดับขั้นตอนของการปลูกต้นกล้วยนะคะจนไปถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเพื่อเข้าสู่กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนบ้านนามั่งนะคะเริ่มจากการที่นักเรียนจะคิดวางแผนนะคะการที่จะเลือกพันธุ์กล้วยที่ถูกต้องตามเหมาะสมนะคะตามพื้นที่ของตัวเองการดูแลรักษาที่ถูกต้องนะคะแล้วก็การเก็บผลผลิตนะคะที่มีคุณภาพนำไปสู่การแปรรูปส่งสหกรณ์ร้านค้าเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านนามั่งค่ะ
มีผู้เล่น 3 คนค่ะ 2 คนเป็นโปรแกรมเมอร์ทำหน้าที่เขียนชุดคำสั่งค่ะ อีก1คนเป็น robot ทำหน้าที่รอฟังคำสั่งค่ะ โปรแกรมเมอร์จะเป็นคนสั่งหุ่นยนต์ค่ะ แล้วหุ่นยนต์ต้องทำตามค่ะ มีซ้ายขวา หน้า แล้วก็ลงค่ะ ให้ไปทำคัดเลือกพันธุ์กล้วย ขุดหลุม ปลูกกล้วย ดูแลรักษา เก็บผลผลิต แล้วก็ส่งสหกรณ์โรงเรียนค่ะ สนุกแล้วก็ได้รู้จักการวิธีปลูกกล้วยอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ
สิ่งที่เด็กได้รับจากที่เห็นความแตกต่างนะคะเด็กจะรู้สึกว่าเขามีความสามารถในทักษะกระบวนการคิดเขาคิดเป็นระบบขึ้นเขามีความสุขกับการที่จะได้เรียนเขารู้สึกว่าทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็คิดว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่เราทำขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะสร้างพัฒนาการเด็กให้มีทักษะกระบวนการคิดที่ดีขึ้นค่ะ
ก็เรียนผู้ปกครองและก็ชุมชนนะคะว่าเมื่อเรานำ coding มาใช้แล้ว สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดกับลูกของท่าน เพราะลูกของท่านจะคิดเพิ่มขึ้นเลยนะคะ จากเดิมทีทำแค่ตามคำสั่งของคุณครู ทำเรียนแค่ตามระบบ แต่ตอนนี้เมื่อเราเอา coding ลงแล้วลูกของท่านจะคิดต่อเลยว่ากลับไปบ้าน ท่านจะตื่นขึ้นมาแบบไหนที่มีโค้ดกำกับว่าเอาต้องตื่นแต่เช้าทำงานช่วยพ่อแม่โดยเรากำหนดโค้ดให้เด็กแล้ว มาโรงเรียนอย่างระมัดระวัง เพราะเรามีโค้ดว่าต้องเดินมาตามแบบนี้นะ เพื่อให้เกิดไม่ประมาททำให้ปลอดภัย
อยากเห็นเด็กที่ผ่านการเรียน coding มา แล้วนำความรู้กลับมาพัฒนาชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกโรงเรียนมาร่วมกันพัฒนาการคิด ถ้าเราพัฒนากระบวนการคิดของเด็กไทยให้เข้มแข็ง ขีดความสามารถของเด็กไทยเนี่ยในอนาคตก็จะสามารถนำพาประเทศชาติของเราเนี่ย ไปยังทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ อยากขอเชิญชวนทุกโรงเรียนนะครับ มาร่วมกันสอน Unplugged Coding ร่วมกันครับ
Unplugged Coding.